นำไอเดียนะคะ วิธีการหาเงินได้วันละ ห้าพัน บาทค่ะทุกคนแค่ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำที่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาแนะนำไอเดียนะคะ วิธีการหาเงินได้วันละ ห้าพัน บาทค่ะทุกคน ซึ่งการทำงานนะคะเราจะใช้แค่ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำที่บ้านได้ง่าย ๆนะคะ แต่เงินเนี่ยสูงถึง ห้าพัน บาทต่อวันเลยนะคะ ซึ่งการทำงานครั้งนี้นะคะ ง่ายมากก็แค่การเขียนชีตสรุปนั่นเองนะคะ ซึ่งการเขียนชีตสรุปเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ ห้าพัน บาทต่อวันจริงหรอ แล้วถ้าเราไม่มีความรู้เราจะสามารถทำได้ไหมอ้ำบอกเลยว่าทำได้ค่ะทุกคน เพราะว่าการทำงานครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ ChatGPT ค่ะทุกคน ซึ่ง ChatGPT นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยให้เรามีความรู้ลงไปเขียนในชีตสรุปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเขียนชีตสรุปของเรานะคะ มันจะง่ายมากๆ แล้วก็สามารถทำเงินได้ ห้าพัน บาทต่อวันค่ะ แต่ก่อนที่อ้ำจะพาทุกคนไปฟังนะคะ ว่าเราสามารถหาเงิน ห้าพัน บาทต่อวันได้ยังไงนะคะ วันนี้อ้ำมีแอปดีๆมาบอกต่อค่ะ นั่นก็คือแอป TeraBox นั่นเองค่ะ เป็นแอปที่ให้พื้นที่ฟรี สองพันสี่สิบแปด จิกนะคะ สามารถเก็บภาพได้เป็นแสนๆ รวมถึงวิดีโอแล้วก็ไฟล์อื่นได้อีกเยอะมาก และตอนนี้นะคะเขามีกิจกรรม TeraBox Referral Program นะคะ เราสามารถนำลิงก์ TeraBox นะคะ ไปแชร์ให้เพื่อนๆได้โหลดกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสาร วิดีโอ หรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุด หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเงินไทยก็ สามพัน กว่าบาทนะคะ สามารถถอนได้ในแอปเลยไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ ใครที่อยากได้พื้นที่ฟรีๆ หรือว่าอยากเข้าร่วมกันทำ Webmaster นะคะ อ้ำจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอ้ำก็ได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด สอง ไอเดียด้วยกันนะคะ ที่จะพาเราหาเงินได้ ห้าพัน บาทต่อวันนะคะ โดยไอเดียแรกที่อ้ำจะพาทุกคนไปรู้จักนั่นก็คือการเขียนชีตสรุปนั่นเองนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะกังวลว่าเราไม่มีความรู้เลย เราจะสามารถเขียนชีตสรุปได้จริงหรอ วันนี้นะคะอ้ำก็เลยจะเอา ChatGPT นะคะ มาช่วยให้ตรงนี้สะดวกสบายขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะอ้ำก็จะขออธิบายก่อนว่า ChatGPT คืออะไรนะคะ ChatGPT นะคะก็เป็น feel แบบ Google นี่แหละค่ะทุกคน ซึ่งเราสามารถ search ถามอะไรก็ได้ เขาก็จะสามารถตอบได้หมดเลยนะคะ โดยหน้าจออ้ำตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ ChatGPT นะคะทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะอ้ำจะพาทุกคนนะคะ ไปดู ChatGPT แล้วก็สมัครยังไงนะคะ ซึ่งเราก็จะกดที่ try ChatGPT ก่อนนะคะ ต่อมานะคะเขาก็จะให้เราล็อกอินกับ sign in นะคะ เราสามารถ sign in ไปกับอีเมลได้เลยนะคะ หลังจากที่เรา sign in กับอีเมลเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกวันเกิดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ ChatGPT ได้แล้วค่ะ จากหน้าจอที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอที่อยู่ใน ChatGPT ที่อ้ำได้ sign in อีเมลของอ้ำเข้ามาเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ว่ามีเกี่ยวกับความรู้ที่อ้ำเคย search ไปเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Lease Market นะคะ เรื่อง Payday Loan อะไรอย่างนี้นะคะ Unsupervised Learning อะไรเงี้ยมันมีที่อ้ำเคย search ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คือเขาก็จะเก็บข้อมูลหมดเลยว่าเราเคย search อะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งสำหรับการทำชีตสรุปนะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้แต่เราอยากทำชีตสรุป เราสามารถ search ใน ChatGPT ได้เลย อ้ำจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติอ้ำจะทำชีตสรุปคณิตศาสตร์นะคะ อ้ำก็จะชีตว่าเอ่อเขียนว่า เออขอสูตร diff integrate นี้ไหม เออ ไม่ดีกว่า ขอสูตร ขอสูตรอะไรดีนะ อืม ขอคิดก่อนนะคะทุกคน คืออ้ำไม่ได้มีความรู้คณิตศาสตร์ขนาดนั้น แต่ว่าขอก็อยากได้คำถามที่มันยากๆให้เขา gen ออกมาว่ามันเออถูกต้องจริงไหม อ้ำจะยกตัวอย่างเป็นขอสูตร diff ผลคูณละกันนะคะ หรือว่า diff ผลหารดี อ่ะ diff ผลผลคูณ ผลคูณละกันนะ diff ผลคูณแล้วก็กดส่งไปนะคะ ซึ่งก็จะรอเขา gen มาสักครู่นะคะ นี่เขาก็จะ gen มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราจะต้องรอก่อนนะคะ ระหว่างที่เขากำลัง gen ออกมาให้เรา เราไม่ต้องกดไปที่หน้าอื่นนะคะ ถ้าเรากดออกไปปุ๊บเขาก็จะหยุด gen ทันทีนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะเขียนสูตรออกมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเอาจากตรงนี้นะคะ ไปเขียนในชีตสรุปได้ หรือว่าถ้าเราอยากให้สั้นกว่านี้ เราก็สามารถไปสรุปเองได้ หรือว่าเราจะบอกเขาได้เลยนะคะ ว่าขอเอ่อสูตร diff ผมคูณ diff ผลคูณที่เป็นสูตรสั้นๆ หรือว่าสูตรเข้าใจง่ายก็สามารถเขียนลงไปใน ChatGPT ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวอ้ำจะรอให้มัน gen ให้จบนะคะ นี่เขาก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยตรงนี้แล้วก็สามารถเอาไปเขียนในชีตได้เลยนะคะ อ่าหลังจากที่มัน gen เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะเห็นที่หน้าจอซ้ายมือนะคะ มันจะเขียนว่าสูตร diff ผลผลคูณนะคะ ทุกคนซึ่งมันก็จะเก็บข้อมูลของเราว่าเราไป search อะไรบ้างนะคะเผื่อถึงเวลานะคะ เราอยากไปดูว่าเราไป search อะไรมาแล้วบ้าง เราก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งอ้ำจะบอกว่าอ่า ChatGPT นะคะ มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะคะ คือมันจะมีทั้งแบบเป็นรายเดือน แล้วก็มีทั้งใช้ฟรีนะคะ ซึ่งใช้ฟรีมันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าอ่าถ้าเรา gen แล้วข้อความมันเยอะมากๆ ถ้าสมมติเราถาม ChatGPT แล้วข้อความมันยาวมากอย่างเงี้ย คือเราจะไม่ได้ข้อความทั้งหมดนะคะ เราจะได้ข้อความมาแค่บล็อกหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วมันจะตัดข้อความส่วนนั้นออกไปเลย อันนี้สำหรับคนที่ใช้ฟรี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือเราจะต้องพิมพ์คำว่าอ่า run ต่อหรือว่าเอ่อ more หรือว่าประมาณแบบว่าพิมพ์ต่อให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ gen ข้อความที่เหลือออกมานะคะ อย่างเช่นถ้าเราให้เขาแต่งนิยายให้อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเขียนมาไม่หมดนะคะ นิยายส่วนตอนสุดท้ายอาจจะหายไปเราต้องเขียนให้เขาว่าเอ่อพูดนิยายออกมาให้หมด run นิยายออกมาให้หมดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดสำหรับการใช้ ChatGPT ฟรีค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อกี้อ้ำเป็นการยกตัวอย่างให้ทุกคนดูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการเขียนชีตสรุปมันก็มีหลายวิชามากๆนะคะ ทุกคนสามารถมาหาความรู้จาก ChatGPT ได้หมดเลย เพื่อเอาไปเขียนเป็นชีตสรุปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เอ ไอ คณิตศาสตร์ หรือว่าเออสังคมศาสตร์อะไรเงี้ย คือมีเยอะมากๆ ทุกคนสามารถมาหาความรู้จาก ChatGPT ได้ ไม่ได้มีแค่ความรู้นะคะ แบบเออเรื่องตลกฮาๆขำขันอะไรเงี้ยก็มีทุกคนสามารถลองไปเล่นกันได้ใน ChatGPT นะคะ อย่างเช่น ขอสูตรน้ำจิ้ม หรือว่าจะเป็นแต่งเพลงให้ฟังหน่อยเออเขียนเรื่องตลกให้อ่านหน่อย หรือว่าหาความรู้ที่เหมือนเราแบบ search Google เลยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เอาไว้สำหรับหาเงินค่ะ แต่นะคะสำหรับการหาเงิน ห้าพัน บาทต่อวันนะคะ เป็นแล้วแต่ความสามารถของทุกคนและกันเนาะอ้ำขอใช้คำนี้ แต่ว่าที่อ้ำพูดขึ้นมาว่า ห้าพัน บาทต่อวันนะคะ คือมันมีพี่สาวของอ้ำนะคะ เป็นพี่สาวแบบเออรุ่นพี่รุ่นน้องกันเขาทำงานใน Twitter นะคะ เป็นแบบ feel รับงานใน Twitter เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขียนชีตสรุปเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ได้เงิน ห้าพัน บาทต่อวันจริง ๆนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ คือวันหนึ่งเขาทำแบบหลายอันมากๆเลยนะคะ คือเขาทำไว้แล้วก็โพสต์ขายนะคะ พอมีคนมาซื้อนะคะ เขาก็ส่งอันที่เขาทำไว้ขายนะคะ มันเหมือนเป็นแบบ passive income อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไอเดียที่ สอง ที่สามารถหาเงิน ห้าพัน บาทต่อวันได้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือการรับทำสไลด์นั่นเองนะคะทุกคน การรับทำสไลด์นะคะ มันก็จะเป็นแบบสำหรับคนที่เขาจำเป็นต้องเอาสไลด์ไป present อาจารย์ หรือว่าเอาสไลด์ไปทำงานต่างๆนะคะ เราก็สามารถโพสต์รับทำสไลด์ใน Twitter หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่เขาโพสต์กันไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ ได้เลยนะคะ ซึ่งการทำสไลด์นะคะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์แบบเพียบพร้อมเท่าไหร่อาจจะไม่ได้มี iPad อาจจะไม่ได้คอมพิวเตอร์ก็เลยไม่สามารถทำสไลด์เองได้เขาก็อาจจะมาจ้างเราตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการทำสไลด์เราจำเป็นต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ ซึ่งก็เช่นเดิมนะคะ ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่ดีพอเราสามารถ search หาได้จาก ChatGPT ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเอาข้อมูลจาก ChatGPT นะคะ ไปใส่ในสไลด์แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการหาเงิน ห้าพัน บาทต่อวันนะคะ ซึ่งก็จะมีการใช้ ChatGPT เข้ามาช่วยในเรื่องงานนี้ด้วยนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สามารถกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ ถ้านอกเหนือจากการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แล้ว ถ้าใครอยากเออย้อนดูคลิปอ้ำแต่ว่าหาช่องอ้ำไม่เจอสักทีก็สามารถกด save คลิปอ้ำไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเมมเต็มนะคะ อย่าลืมโหลด TeraBox ไว้ด้วยนะคะเพราะว่า TeraBox นะคะเขาให้พื้นที่ฟรีเยอะมากๆ สองพันสี่สิบแปด จิกเลยนะคะ ใครที่อยากโหลด TeraBox นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย